เปิดมาด้วยอยู่ที่งานบอร์ดเกมงานอะไรชื่องานอะไรมึงอ่านสิ
นี่ไง
เออ ซึ่งในงานนี้วันนี้ก็จะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเกมจาก ต่างชาติเหรอ
ต่างประเทศ
แต่ละประเทศมาออกบูธนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าแบบมีเกมอะไรน่าสนใจบ้างเนาะเมื่อกี้เจอเกม Snow White กับคนแคระทั้ง 7 เนาะเริ่มต้นเล่นได้ 7 คนถึง 18 คนคือ Amazing มาก so amazing
ใครที่เพื่อนเยอะ
เออ
เราไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรก็นี้นะครับ โอ้โห สวัสดีครับ
คือเอางี้นะมึงมันเล่นมันเริ่มได้7คนแต่กูมากันอะมากัน5คน กูอยากจะลองเล่นมั่ง
ไม่เดี๋ยว อีกสองคนกำลังตามมาไง
อะไรอีก2คนกำลังตามมาเดี๋ยวโอเคถ้าคนครบเราอาจจะไปลองเล่นกันแบบกุ๊กกิ๊กมั่มนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศบรรยากาศอะไรในงานกันไป
มันจะแก่มันจะแพ้
โซนของลูน่าคาเฟ่นะคะบอร์ดเกมอะคาเดมี่ค่ะเกมมันแขกนะคะแล้วก็มาสนุกสนานค่ะในส่วนของเบนซ์นะคะ
บอร์ดเกมอะคาเดมี่ครับ
ก็มากดนะคะ หมาลิ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมือนเพนกวินหัวไข่เลย ปี๊บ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 นะทอยเต่าแล้วก็กดลิ้นนะใครได้ครบ6อันก็ชนะไปนี่ส่วนพี่ไม้ก็กำลังม่วนอยู่กับการไขปริศนา ตัวนั้นของเขา นะเป็นเกมจดจ่อของเด็กค่ะ อย่างนี้พี่น้องก็ซื้อนะคะ เป็นการ ช็อปค่ะช็อปช็อป เนี่ยเป็นเกมคนไทย นี่
รูปค
ด้วยเดี๋ยวให้น้องเสือพาเข้าไปนะนี่โซนนี้โซนนี้นะไปเข้าไป
อันนี้โซนอะไรครับ ครับผม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ควายไป
ห้อง
เขาก็จะมีเกมเกิม มาขายนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะ พวกเบเบิลแล้วก็ลูกเต๋าต่างๆ อุปกรณ์กล่องเก็บเกมนี้นะ ดีมากทุกคน เหมือนอะไรเหมือนอะไร
อันเนี้ย เหมือนกูเลยอ่ะ
ค่ะอันนี้ก็แบบเป็นอีกหนึ่งเกมที่โดนเราไปนะ วันนี้
Illusion
น่ารักมาก
ไม่ทำอะไร
โอเค อ่าโอเค อ่าเราทำอะไรอีก จะมีตำรวจจะต้องถือโล่อะค่ะเพราะ character มันจะไม่
Yeah, police maybe do some wrong job, but if this one show up at every
เหมือนกัน
นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะเอาไปนะคะ แบบว่าจากไต้หวันหมดเลยนะ เลิศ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 
เข้าใจเลย
ชอบนะอันนี้น่ารัก อาร์ตน่ารักมาก
เนี่ย หน้าเหมือนหน้าปกเลยอะ
เป็นไงตัวเนี้ยเป็นไง
บูธเดียวหมดตัวครับ เจ้านายผมมาหมดตัว
งบไม่อั้น งบไม่อั้นงบไม่อั้น บาย เจอกันงานหน้าโอ๊ย พอแล้ว